เถอะนะครับอีกชนิดที่แบบโอ้โฮบางคนเล่าเป็นคุ้งเป็นแควอะไรประมาณเนี้ยถามมาเลยว่ามึงเป็นข้าราชบริพารเหรอ
<chuckles>
เออเป็นข้าราชบริพารเหรอ หรือถามเลยว่า มีหลักฐานไหม มีไหมหรือมึงจะให้สัมภาษณ์ไหม ให้สัมภาษณ์เดี๋ยวเขียนให้เลยมาเดี๋ยวมึงติดคุกด้วยกันมาคือสิ่งเหล่าเนี้ยบางทีอย่างที่ผมบอกอะผมก็เคยบอกว่าเวลามาถามผมเรื่องเจ้าหมายถึงเจ้าที่เป็น พวกพระเจ้าแผ่นดินเรื่องเจ้าอย่างเงี้ยกับอีกอันหนึ่งคือถามเรื่องเจ้าที่เจ้าเข้าทรงอะไรเงี้ยวิญญาณบอกกูตอบไม่ได้เพราะว่า1ไม่เคยได้รับ พระบรมราชานุญาตให้เข้าไป กราบบังคมทูลถวายแบบคือขอสัมภาษณ์อะ ไม่เคยแล้วก็ไม่เคยแล้วก็ไม่เคยได้ไม่เคยเพราะฉะนั้น ไม่ทราบ นะครับส่วนอีกอันหนึ่งก็คือกูก็ติดต่อกับพวกผีไม่ได้หมายถึงว่าไอ้พวกที่มันเป็นวิญญาณอย่างเงี้ยมาถามว่าคนตายไปแล้วไปอยู่อันนี้ตอบไม่ได้เพราะว่าก็ไม่เคยสัมภาษณ์ผี ที่เคยสัมภาษณ์ทุกวันเนี่ยก็มีสัมภาษณ์นักธุรกิจบ้างคนทั่วไป ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวต่างๆบ้างนักการเมืองบ้างข้าราชการบ้างอะไรเงี้ยอันเนี้ยเคยคุยแล้วคุยแล้วเชื่อได้ไม่ได้ก็ต้องขึ้นอยู่กับดุลพินิจอะนะครับคือผมมองผมเป็นนักข่าวสายนั้นผมไม่ใช่นักข่าวสายเจ้ามันคนถามเฮ้ยเดี๋ยวทำข่าวมาตั้งนานไม่รู้เหรอเรื่องผมไม่ทราบไม่รู้อะไม่เคยอย่างเก่งก็อาจจะเคยแค่เข้าเฝ้าเมื่อเสด็จพระดำเนินผ่านแต่ไม่ได้เคยมีโอโอ้ประทานโทษนะครับไม่เคยมีโอกาสที่จะไป ซักถามหรือว่าทูลถามใดๆทั้งสิ้นไม่เคยนะครับแล้วก็ แล้วเรื่องเหล่าเนี้ยก็ไม่ใช่เรื่องที่จะมาพูดเพราะว่า1คุณไม่ได้เป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์โดยตรงแต่ว่ากลับมาเรื่องไม่ทักษิณเขามีแบบนี้ตลอดนะทักษิณเขาจะเป็นแบบนี้มาตลอดตั้งแต่สมัยรัชกาลที่9แล้ว ทักษิณเนี่ยเวลาแต่ก่อนเขาจะมีรายการมาคุยกับคน ทุกๆวันอะไรของเขาเสาร์หรืออาทิตย์ผมไม่แน่ใจ
วันเสาร์นะ
เอออะไรประมาณเนี้ย เขาจะชอบบอกไงว่าเนี่ย ไปเข้าเฝ้าพระเจ้าอยู่หัวมา ไปเข้าเฝ้าพระเจ้าอยู่หัวมา แล้วพระเจ้าอยู่หัวก็ทรง แบบ ทรงบอกอะไรเงี้ยผมถามว่า ผมก็เคยเอาเรื่องนี้ไปถามพวก กรมวังผู้ใหญ่ที่ผมรู้จักซึ่งก็ปัจจุบันก็บางคนก็ตายไปแล้วบางคนก็แก่มากแล้วผมก็ถามตั้งแต่ตอนยุคนั้นนะผมว่าเฮ้ย คุณอาผมถามจริงๆเรื่องแบบนี้มันพูดคุณอาบอกไม่บังควร แล้วเขาก็พูดกับผมอยู่คำเขาบอกว่า เขาก็เรียกผมชื่อเล่นอะนะไอ้เหน่ง นายกรัฐมนตรี มีหน้าที่ต้องเข้าเฝ้าเพื่อถวายรายงานอยู่แล้ว เป็นหน้าที่ ไม่ต้องมาพูด ถ้าพระเจ้าอยู่หัวจะทรงพูดจะพูดเองจะทรงพูดเอง ไม่ต้องมาบอกว่าวันนี้ฉันเข้าเฝ้าพระเจ้าอยู่หัว วันนี้ฉันเข้าเฝ้าพระเจ้าอยู่หัว ไม่ต้องไม่ต้องเลยถ้าไม่งั้นก็ข่าวราชสำนักเขาจะมาออกเองนะครับ หรือ ผมถามว่าเวลาเธอพูดไปปุ๊บเนี่ยสมมุติเธอมาบอกว่าเธอไปค้นคำพูดทักษิณเก่าๆได้วันนี้ไปเข้าเฝ้าพระเจ้าอยู่หัวแบบอะไรเงี้ยถามแล้วเสร็จแล้วเอามาพูดผมถามว่า เวลาคุณทูล พระเจ้าอยู่หัวเนี่ย ฉันจะรู้ได้ไงว่าเธอพูดจริงหรือพูดไม่จริง เพราะว่าพระเจ้าอยู่หัวก็ไม่ได้ทรงมาบอกว่าที่เขาพูดมันจริงหรือไม่จริงคือเรื่องแบบเนี้ยแล้วกรมวังผู้ใหญ่คนนั้นเขาเคยบอกว่า เขาพูดแบบเป็นภาษาชาวบ้านอย่างผมแปลง่ายๆนะ มึงเป็นขี้ข้ายังไงก็ต้องเข้าเฝ้า แต่เขาไม่ได้หมายถึงว่าพระเจ้าอยู่หัวแบบเป็นเรื่องเจ้าขุนมูลแต่เขาพูดกับผมมาทำนองว่าสมมุติเหมือนมึงเป็นเนี่ยมึงเป็นพนักงานบริษัทเนี่ย แล้วถึงเวลา อย่างเช่นมีประชุม ที่ระดับผู้บริหารระดับกลางขึ้นไปจนถึงระดับสูงอะต้องเข้าไปพบกับ ประธานบอร์ดอย่างเงี้ยมึงต้องมาบอกไหมว่าอ๋อวันนี้กูเข้าไปคุยกับประธานบอร์ด มันเป็นหน้าที่ที่มึงต้องเข้าอยู่แล้ว ใช่ไหมไม่ใช่อยู่ดีๆมึงจะบอกว่ามึงจะไปขอพบประธานบอร์ดเองได้ไหมเขาถามว่าถ้าอยู่ดีๆอะไม่มีอะไรเลยมึงจะแบบไปพบประธานบอร์ดเองได้ไหมถ้ามึงทำได้ว่าวันเนี้ยกูอยากจะเดินไปหาประธานบอร์ดเมื่อไหร่กูก็หาได้เขาบอกนั้นมึงค่อยมาคุยแต่ถ้า มันเป็นหน้าที่ที่มึงต้องทำอยู่แล้ว ไม่ต้องมาพูดพูดทำไมพูดเพื่ออะไร เพราะอย่างไรเธอก็มีหน้าที่รายงาน เธอไม่มีหน้าที่จะมาบอกว่าวันนี้ฉันเข้าเฝ้า เพราะอย่างไรเธอก็ต้องเข้าเฝ้าแล้วนายกรัฐมนตรีทุกคนก็ต้องเข้าเฝ้า ผมก็ถามว่าก็เนี่ยกรมวังอดีตกรมวังคนนั้นก็ถามผมว่า ไอ้เหน่งมึงเคยเห็นได้ยินไหมล่ะว่านายกรัฐมนตรีคนไหนที่เขามาบอกว่าเนี่ยวันนี้ฉันเข้าเฝ้าวันนี้ฉันเข้าเฝ้าไม่มีหรอก ทุกคนต้องเข้าเฝ้าหมดโดยภารกิจของงานก็ต้องเข้าถวายรายงาน นะครับ อะไรประมาณเนี้ยซึ่ง ที่ผมหยิบเรื่องนี้มาพูดก็คือแค่จะบอกว่า ไอ้เรื่อง Secret Deal นะครับเรื่อง ดีลลับอะไรก็แล้วแต่